อ่ะมาดูข้อนี้ต่อเลยนะครับ มีเหมือนเป็นงานเลี้ยงนะครับ มีสามีภรรยาอยู่สี่คู่ ก็แสดงว่ามีคนแปดคนใช่ไหมครับสี่คู่ สามีก็เป็นผู้ชายเนาะภรรยาก็เป็นผู้หญิง เอ่อ การเต้นรำ ผู้ชายต้องเต้นรำกับผู้หญิงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จับกันเป็นคู่คู่มันก็จะได้อยู่สี่คู่ โอเคนะครับ ขอให้หาความน่าจะเป็นของนายกกับนางขอ ซึ่งเป็นสามีภรรยากันจะมีโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่เต้นด้วยกันเนี่ยเท่าไหร่ เอ่อก็แบบนี้นะครับ จะหาความน่าจะเป็นอันดับแรกคือเราต้องหาจำนวน sample space ให้ได้ก่อน การเต้นรำมีทั้งหมดกี่คู่ครับสี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อสมมุติตัวเองเป็น เป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้ครับส่วนมากจะเป็นผู้ชายเนาะผู้ชายเขาจะไปโค้งผู้หญิงใช่ไหมครับ ผมเป็นผู้ชายคนแรกครับคนที่หนึ่ง ผมลุกขึ้น เดินไปจะโค้งผู้หญิงมีผู้หญิงให้เลือกกี่คนครับสี่เนาะ อ่ะผมได้คู่ไปแล้วนะครับคนที่สอง ไปโค้งผู้หญิงมาเต้นรำเหลือกี่คนครับเขาเลือกไปแล้วหนึ่งก็เหลือสามเนาะ แบบนี้ครับคนที่สามก็เหลือสองคนสุดท้ายไม่ต้องเลือกครับได้หนึ่งโอเคไหมครับ อันนี้คือ เอ็น เอส นะครับคือจำนวน sample space ทีนี้ จำนวนของเหตุการณ์ ที่นายก มีสิทธิ์ จะได้เต้นกับ นางขอผมให้นายกเลือกก่อนนะครับ ให้นายกเลือกก่อนเลย ต้องเอามาคูณกันนะครับเพราะมันเป็นขั้น นายกมีสิทธิ์เลือกคนอื่นไหมครับไม่มีเนาะนายกก็ต้องคู่กับนางขออย่างเดียวนะเพราะนั้นก็เลือกได้แค่เมียตัวเอง ผู้ชายคนสองลุกขึ้นเหลือผู้หญิงให้เลือกกี่คนครับนางขอถูกเลือกไปแล้วก็สามเนาะ ผู้ชายคนต่อไปก็เหลือให้เลือกกี่คนครับสองใช่ไหมครับคนสุดท้ายก็หนึ่ง หาความน่าจะเป็นครับ ความน่าจะเป็น หาจาก เอาจำนวนของเหตุการณ์ นะครับตั้งหารด้วยจำนวน sample space ครับอันนี้ก็ตัดกันไปนะอันนี้ก็ตัดกันไปเพราะนั้น ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ นายกจะมีโอกาสได้เต้นรำกับนางขอก็คือหนึ่งส่วนสี่โอเคนะครับข้อนี้ ค่อยๆพิจารณาไม่ยากนะครับ